เราจะมาจัดอันดับ Viewfinder Top ไฟว์ ห้า อันดับทัพเล็กต้านทัพใหญ่กันครับ ห้า อันดับทัพเล็กต้านทัพใหญ่หมายถึงอะไร พูดง่ายๆก็คือเหมือนหนัง สามร้อยนั่นแหละครับ Battle of Thermopylae ที่ทหาร สามร้อย คนของสปาร์ตันต้านทัพเปอร์เซียประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง สามแสน คนครับ หรือว่าศึกที่อาลาโมนะครับ ปี พันแปดร้อยสามสิบเก้า ที่กินระยะเวลาประมาณ สิบสาม วันนะครับ ทหารเท็กซัส หนึ่งร้อย คนต้านทัพเม็กซิโก หนึ่งพันแปดร้อย คนครับ Black Hawk Down ก็ใช่ครับ Black Hawk Down ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เขาเรียกว่า Battle of Mogadishu ครับ ทหารสหประชาชาติโดยเป็น ยู เอส เอ เป็นหลักในอเมริกาเป็นหลักเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ คนกับฝั่งทหารประชาชนของโซมาเลียเนี่ยเป็นพันเลยครับ เป็นหลายพันคนครับ นี่แหละครับ เรื่องทัพเล็กต้านทัพใหญ่ ซึ่งที่พูดมาเนี่ยมันคือหนังที่สร้างขึ้นจากเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์ เอามาสร้างเป็นหนัง บางระจันเราอย่างนั้นก็ใช่ครับ รวมถึงหนังเรื่อง the eight hundred นักรบ แปดร้อย ก็เช่นเดียวกันครับ ทหารจีน สี่ร้อยห้าสิบสอง นาย ต้านกองทัพญี่ปุ่น สองหมื่น นาย ที่สมรภูมิโกดังซื่อหาง อันนี้ก็เป็นหนังฟอร์มใหญ่ครับ แล้วก็เป็นฟอร์มใหญ่ที่ based on true story มาจากเรื่องจริงทางประวัติศาสตร์จริงๆ แต่ ห้า อันดับทัพเล็กต้านทัพใหญ่ของเรา Viewfinder ในวันนี้นะครับ ผมจะขอจัดอันดับ ห้า ศึกที่มาจากภาพยนตร์ครับ เขาเรียกว่า fictional <laughs> เป็นเรื่องของ fictional ล้วนๆ ศึกเล็กต้านศึกใหญ่ครั้งไหนที่น่าประทับใจที่สุดในวงการภาพยนตร์เท่าที่เราเคยดูมา เท่าที่ผมเคยดูมา อย่าบอกว่าเท่าที่เราเคยดูมา เท่าที่คุณเคยดูมา คอมเมนต์บอกกันได้ครับ และนี่คือ ห้า อันดับของผมครับ เริ่มจากอันดับที่ห้า <laughs> ศึกนี้เรียกว่า The Battle of New York ครับ The Battle of New York คือศึกที่เกิดขึ้นใน Avengers ปี สองพันสิบสอง ครับ Avengers ภาคแรกหรือว่า The Avengers นั่นเองครับ เป็นศึกแรกของพวก Avengers อย่างเป็นทางการนะครับ ที่เขารวมตัวกัน มีสมาชิกพื้นฐานตอนนั้นแค่ หก คนครับ Thor Hawkeye Black Widow กัปตันอเมริกา Iron Man แล้วก็ Incredible Hulk รวมตัวกันเพื่อสู้กับพวกชิทอรินะฮะ ชิทอริก็มาจากต่างดาวครับ ไอโลกิ เอาตอนนั้นเรียกว่า Tesseract อยู่ เอา Tesseract สีน้ำเงินเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเนี่ย ไปเปิดรูที่อวกาศฮะ แล้วให้ไอ้พวกชิทอริเนี่ยจำนวนมาก บินลงมาครับ แล้วก็ต่อสู้กันที่นิวยอร์ก เรียกว่านิวยอร์กถล่มทลายเลยครับ อยู่ในย่านแมนฮัตตันนะครับ ผมว่าสำหรับผมอ่ะ ศึกใหญ่ใน Avenger เนี่ย ครั้งเนี้ยน่าประทับใจที่สุดครับเพราะมันเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกของฮีโร่ marvel ของพวก Avengers แล้วที่ตื่นเต้นไปกว่านั้นก็เพราะว่าเราได้เห็นกัปตันอเมริกาสั่งการครับ ที่บอกว่า Hulk Smash เนี่ยนะผมโคตรชอบเลย <laughs> คือศึกในหนังเรื่อง Avengers เนี่ยมันมีเยอะนะครับ มันมีทั้ง Battle of Sokovia นะครับใน Age of Ultron มี Airport Battle Scene ใน Civil War มี Battle of Wakanda ที่เกิดขึ้นใน Avengers Endgame แล้วก็มี Battle of Earth สงครามโลกกับต่างดาวครั้งใหญ่ใน Infinity War แต่ละครั้งก็มีจุดจี๊ดของมันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่าจี๊ดที่สุดสำหรับผมเนี่ยใน Avengers เท่าที่มีกันมาเป็น สิบ ปีเนี่ย ผมว่า Battle of New York ครับ จี๊ดที่สุดครับ และนี่คืออันดับ ห้า ครับ The Battle of New York จาก The Avengers มาต่อกันที่อันดับ สี่ ครับ อันดับ สี่ มาจาก The Matrix Revolution Battle of Zion ครับ Battle of Zion คือศึกที่อยู่ใน Matrix ภาคที่ สาม นะครับ ในจังหวะที่ Neo กับ Trinity พยายามจะไปหยุดยั้งพวก เอ ไอ ด้วยการไปถึงไปคือไปให้ถึงแกนมันนะครับ ขับยานกันไปปฏิบัติภารกิจ แล้วแกสุดท้ายก็ต้องไปสู้กับไอ Agent Smith นั่นแหละครับ แต่ว่าคือ Neo สู้กับ Agent Smith ก็สนุกนะครับ แต่ว่าเหตุสงครามที่เกิดขึ้นที่ไซออนน่ะไซออนเนี่ยตั้งรับพวก Sentinel มาบุกนะครับ คือไอ้พวกหุ่นยนต์ เอ ไอ เนี่ยมันส่งปลาหมึกยักษ์ Sentinel มาบุก นี่ตัวนี้ <laughs> หุ่นปลาหมึกเหล็กโคตรน่ากลัวเลยครับ คือพอเราได้เห็นไซส์แต่มันใหญ่กว่ามนุษย์มหาศาลเลย แล้วสิ่งที่กองทัพมนุษย์ที่อยู่ที่ไซออนใช้ในการรับมือ Sentinel จำนวนเป็นจำนวนตอนนั้นคือ Sentinel ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ตัวนะครับ ไซออนเนี่ยมีหุ่นเหล็กแบบเนี้ยมนุษย์มีหุ่นเหล็กแบบเนี้ยอยู่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวครับ มันเรียกว่า Armor Personnel Unit นะครับ เอ พี ยู หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้นต่อสู้กับ Sentinel สองแสน กว่าตัวครับ สู้มือเปล่าไม่ต้องคิดถึงเลยครับ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นในฉากนี้เราจะเห็นการต่อสู้แบบ reload reload ตลอดเวลาครับ โดยแกนนำที่สู้กับพวก Sentinel ของมนุษย์ก็คือกัปตันมีฟูเน่ครับกัปตันมีฟูเน่คือ เอ็ม วี พี กัปตันมีฟูเน่คือตัวละครที่ผมจำได้และผมประทับใจที่สุดตัวละครหนึ่งใน The Matrix ครับ คือคนอาจจะชอบมอร์ฟิสเพราะว่าโรเลนฟิชเบิร์นเล่นโคตรเท่เลย แต่ผมว่ากัปตันมิฟูเน่นี่แบบฉากนี้เนี่ยตราตรึงมากๆนะครับ ตราตรึงถึงขนาดทำให้ไอตอนนีโอสู้กับ Agent Smith เนี่ยผมเฉยๆไปเลยฮะ <laughs> ฉะนั้นนี่คืออันดับ สี่ ครับ Battle of Zion ใน The Matrix Revolution ครับศึกใหญ่ของมนุษย์ที่ต่อสู้กับ เอ ไอ มากกว่า สองแสนห้าหมื่น ตัวครับ อันดับ สาม ครับ อันดับต่อมาไม่มีฉากนี้ไม่ได้ครับกับ <laughs> เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Independence Day ครับศึกนี้เรียกว่า First Battle of Area ห้าสิบเอ็ด ครับ First Battle of Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นเพราะว่า Area ห้าสิบเอ็ด ที่คนล่ำลือกันว่าเก็บเศษซากมนุษย์ต่างดาวเอาไว้เนี่ยใน Independence Day เขาบอกว่าเก็บไว้จริงๆ เก็บจานผีไว้อันนึง อันนี้ที่ตกมาที่นิวเม็กซิโกปีอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ทำการทดลองกัน ณวันที่เกิดเหตุ First Battle of Area ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเขาพยายามจะเอาจานผีอันนี้ฮะให้นักบินฝีมือดีจากกองทัพอากาศวิลสมิธแล้วก็ตัวละครของเจฟโกลบัมบินขึ้นไปเพื่อไปทำลายไอยานแม่ของมนุษย์ต่างดาว โอเคภารกิจตรงนั้นสนุกมากวิลสมิธกับเจฟโกลบัมทำได้เจ๋งมาก แต่ว่าที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือการป้องกัน Area ห้าสิบเอ็ด ของกองทัพมนุษย์ครับ แล้วมันเจ๋งสุดๆ เพราะว่า President Whitmore ฮะประธานาธิบดีอเมริกาผู้ต่อสู้กับขึ้นเครื่องบินไปต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวด้วยตัวเอง แกไม่เหมือนโดนัลด์ทรัมป์นะ แก speech ครับ แก speech วัน Independence Day แก speech วันชาติ fourth of July เนี่ย โอ้โห โคตรฮึกเหิมเลย คือดูฉากนั้นเนี่ย ต่อให้คุณไม่ใช่เป็นคนอเมริกัน คุณไม่ได้โดนมนุษย์ต่างดาวรุกรานอยู่เนี่ย คุณก็อยากจะตะเบะให้ President Whitmore ฮะเพราะมันเจ๋งมาก แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ไอ้ First Battle of Area ห้าสิบเอ็ด ใน Independence Day เนี่ย มนุษย์ต่างดาวมันเยอะครับ แล้วมันบุกมันยิงจิ้ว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 เนี่ย เครื่องบินทหารอเมริกาบอกว่าเครื่องบินเรานะมีพอ แต่ว่านักบินเรามีไม่พอ เพราะว่าการจู่โจมในแต่ละครั้งที่เราทำกันไปก่อนหน้านี้เนี่ยทำให้เราสูญเสียนักบินไปจำนวนมาก มีใครพอจะขับเครื่องบินเป็นบ้างไหม มันกลายเป็นสงครามที่กองทัพอเมริกาต้อง recruit ไอ้พวกนักบินที่บินพ่นยานะครับ มาช่วยบิน คือขนาดประธานาธิบดีต้องไปไปบินด้วยเลยอะ President Whitmore ต้องไปบินสู้กับมนุษย์ต่างดาวด้วย เอ็ม วี พี ของงานนี้ ผมเนี่ยผมชอบ President Whitmore มากนะฮะ แต่ว่ายังไงก็สู้น้ารัสเซลไม่ได้ครับน้ารัสเซลนี่น้ำเน่ามากครับ มีลูกรออยู่แล้วน้าเมาทั้งเรื่องครับน้าเป็นพวกขับเครื่องบินพ่นยา เมาขนาดว่าพ่นยาผิดที่นะครับ ตามท้องเรื่องเนี่ยตัวแกเองเนี่ยชอบพูดเมาแล้วบอกว่าตัวแกเคยโดนมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป ฉะนั้นแกจะต้องขอแก้แค้นมันหน่อย ครั้งนี้เป็นครั้งที่แกมีได้โอกาสในการแก้แค้นไอ้มนุษย์ต่างดาวที่แกละเมอว่าแกโดนจับตัวไปนั่นแหละครับ แกขับเครื่องบินรบอเมริกาขึ้นไป ต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาว แล้วแกเป็นคนที่ทำให้รู้ครับว่าเราควรจะโต้ตอบยานบินยักษ์กับอาวุธรุนแรงของมนุษย์ต่างดาวด้วยวิธีการไหน นี่แหละครับ ฉาก First Battle of Area ห้าสิบเอ็ด จาก Independence Day ไอ ดี โฟร์ ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ ต่อมาครับ เราเห็นหน้ากิมลี่เราก็รู้แล้วครับว่าฉากต่อมาคือ Battle of Helm's Deep The Battle of Helm's Deep เนี่ยอยู่ใน Lord of the Ring The Two Tower นะครับ เป็นฉากสงครามที่ผมอะสองจิตสองใจ ผมชอบกอนดอร์ผมก็ชอบนะ สงครามที่กอนดอร์ไอ้ภาคสุดท้ายอะแต่เทียบกันแล้วอะ Battle of Helm's Deep อะที่อยู่ที่โรฮานอะโหมันตื่นเต้นมากครับ มันเป็นกลางคืน มันฝนตก แต่มันไม่มืดเหมือนไอ้ Battle of Bastard ของของของ Game of Thrones นะ <laughs> ทหารของโรฮานน่ะโรฮีเรมเนี่ย สามพัน คนสู้กับอุรุกไฮกว่าหมื่นคนครับ เป็นการต่อสู้แบบตั้งรับนะครับ แล้วก็เป็นฉากที่เราได้เห็นว่ามีพวกเอลฟ์มาช่วย ใส่ชุดสวยมาเลยยิงธนูจากที่ไกลมาช่วย เลโกลัสกับกิมลี่ก็เริ่มแข่งกันนับว่าใครจัดการอุรุกไฮไปได้มากกว่ากัน ก็น่าจะเริ่มแถวแถวฉากนี้นี่แหละครับ คือที่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วผมชอบไอ้ Battle of Helm's Deep มากกว่าการดูไอ้สงครามที่กอนดอร์ใน Return of the King ก็เป็นเพราะว่าคือไอ้ Return of the King เนี่ยตอนสู้มันก็มันมากนะครับ จังหวะที่เลโกลัสปีนขึ้นบนช้างเนี่ยเจ๋งมากเลย แต่ผมติดครับ มันเป็นตามท้องเรื่องที่ เจ อาร์ อาร์ โทเคียนเขียนไว้นั่นแหละ ผมติดตั้งแต่ตอนเป็นนิยายแล้วล่ะว่าการที่อารากอนไปเอาดาบมา แล้วก็ได้กองทัพผีมาช่วยอ่ะก็ง่ายไปนิดกันนะ มันก็ง่ายไปนิดกัน มันเยอะมากเลยนะครับ คือมันไม่ใช่ทัพเล็กต้านทัพใหญ่แล้วมันโหไอ้เขี้ยวผีเยอะมากเลยอ่ะไอ้พวกซารูมานมันก็แพ้สิถูกไหมแต่ว่าไอ้ The Saruman Army ครั้งนี้เนี่ยมันเยอะมากจริงๆครับ มันเยอะมาก มันเยอะแล้วมันดูแบบโอ้โห โรฮานจะแตกไหมเนี่ยเฮลมดีฟจะแตกไหมเนี่ยสุดท้ายก็เอาชนะกันได้สำเร็จนะครับทัพของ The Saruman Army ก็ต้องถอยร่นไปนะครับประทับใจมากๆครับเรียกว่าดูกี่ครั้งก็ตื่นเต้นครับกับทัพของทหารม้าโรฮานที่ต้องต่อสู้กับอุรุกไฮใน Battle of Helm Deep จาก Lord of the Ring The Two Tower ครับและสุดท้ายครับ ฉากทัพเล็กต้านทัพใหญ่ที่น่าประทับใจที่สุดในประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์ผมพูดพูดก็เวอร์นะเดี๋ยวจะต้องมีคนโอ้โหแบบเอออย่างเงี้ยแน่นอนเตรียมรอไว้ได้เลยใครมีเอฟเฟกต์เตรียมกดรอได้เลยนั่นก็คือทัพเล็กต้านทัพใหญ่บอกอีกทีนะฮะแกออกตัวออกเลือดออกหลายๆตัวฮะว่าทัพเล็กต้านทัพใหญ่อันดับหนึ่งของผมมาจากหนังชุด Star Wars ครับ <laughs> อย่าเพิ่งโหใจเย็นๆแล้วผมจะอธิบายให้ฟังถ้าพูดถึงทัพเล็กต้านทัพใหญ่คนกลุ่มน้อยสู้กับกองกำลังจำนวนมหาศาลมากกว่าตัวเองเป็นสิบเป็นห้าเท่าสิบเท่า Star Wars คือหนังที่ทำอะไรแบบนี้ตลอดเวลาครับไม่ว่าจะ episode สี่ ห้า หกย้อนกลับไป episode หนึ่ง สอง สามหรือ episode เจ็ด แปด เก้าที่ว่ากันในปัจจุบันมีสงครามเกิดขึ้นให้เราเห็นตลอดเวลาครับไม่ว่าจะใน Star Wars New Hope สงครามที่พวกลูคสกายวอล์กเกอร์ขี่ X-Wing ถ้าผมชื่อพูดถ้าผมพูดชื่อรุ่นยานบินผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เรียกว่า The Battle of Yavin หรือสงครามใน Empire Strikes Back ตอนต้นเรื่องไอ้นั่นก็น่าสนสนใจมากนะฮะ The Battle of Hoth แต่ว่ามันไม่ได้มีไคลแม็กอะไรมากมายเพราะสุดท้ายทุกคนก็หนีออกไปแล้วก็มันไม่ได้เป็นไคลแม็กของเรื่องนะครับแต่ดีไซน์ไอ้ตัวเดินเหมือนช้างได้เนี่ยก็เจ๋งมากหรืออันนี้จริงๆผมประทับใจส่วนตัวเพราะผมชอบ Ewok <laughs> The Battle of Endor The Moon of Endor เนี่ยดาวที่พวกฮานโซโลกับเจ้าหญิงเลอาแล้วก็ไอ้วูกี้อ่ะชูเบก้าไปร่วมมือกับพวกอีวอกเพื่อที่จะไปทำลายอุปกรณ์สร้างเกราะให้ Death Star บน Moon of Endor เนี่ยแล้วก็เกิดสงครามขึ้นตอนนั้นเป็น Battle of Endor เนี่ยผมก็ประทับใจมากครับเจ๋งมากเลยหรือในชุดใหม่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสงครามที่ผมว่าแฟนๆ Star Wars ติดตาแน่นอนครับ The Battle of Crait ศึกช่องแคบที่พวกของฝ่ายต่อต้านขี่ยานบินเป็นเหมืองแร่นะครับแล้วก็มีไอ้แดงๆโพเดมรอนขี่ยานแล้วมีแดงๆโผล่ขึ้นมาที่โรสเหมือนจะตายแต่ไม่ตายเนี่ยแล้วไอ้ลุคสกายวอล์กเกอร์มาเป็นเนี่ยเหมือน spoil <laughs> อันนี้ก็เป็นศึกสงครามที่น่าประทับใจครับสำหรับ Star Wars ผมบอกแล้วครับ Star Wars เนี่ยคือหนังที่เต็มไปด้วย Last Stand Battle ศึกแบบน้ำน้อยไม่กลัวไฟอย่างนั้นนะฮะเต็มไปหมดเลยมีตลอดทุกภาคแต่สำหรับผมน้ำน้อยไม่กลัวไฟที่เจ๋งที่สุดใน Star Wars อันนี้ต้องขออภัยแฟน Star Wars ยุคคลาสสิกจริงๆเลยครับ ว่ามันควรจะเป็น The Battle of Yavin เพราะมันเป็นครั้งแรกมันเป็นภาคแรกมันคือศึกถล่ม Death Star ครั้งแรกแต่เมื่อมาสำรวจความรู้สึกลึกๆในใจตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า Last Stand ที่เจ๋งที่สุดในหนังชุด Star Wars คืออันนี้ครับ เขาเรียกว่า Battle of Scarif ครับ Battle of Scarif ก็คือสงครามที่ฝ่ายต่อต้านส่ง spy กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีจำนวนไม่เยอะมากเนี่ย ไปเพื่อไปเอาแผนผังจุดอ่อนของ Death Star ที่เกอรินเออร์โซฝังเอาไว้ อันนี้มันเป็นบรรทัดเล็กๆนะฮะ ที่อยู่ใน Star Wars New Hope โอ้โห แต่พอมาเป็นศึกนี้เนี่ย ที่มันเจ๋งเพราะว่าอะไร เพราะมันมีทุกอย่างที่อยู่ในศึกที่ผ่านมาของ Star Wars ที่เราดูกันมาเนี่ย ทุกอย่างที่ว่ากันมาอยู่ใน Battle of Scarif ครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กันภาคพื้นดิน มีฉากของป่า มี Android มีดวลปืน มีดวลดาบชิรุตอิมเว มี มียานบินที่ไอ้พวกคารามารีบังคับอยู่ข้างบน คอยต่อสู้กับยานบินของพวกจักรวรรดิ มีสู้กันเหมือนไอ้ยกคนขึ้นบกเหมือนสงครามจริงๆ นี่ยานบินก็มีสงครามแบบนี้ให้เราดู และโอ้ไอแบบ Empire Strikes Back ไอแบบเดินเหมือนช้างอย่างนั้นก็มีโผล่มาครับ มีเหมือน The Battle of Hoth อย่างนั้นก็มีฉะนั้นนี่คือจุดที่รวมสรรพสิ่งเอาไว้มากมายครับ แล้วมันเป็นสงครามครั้งที่ครั้งที่แฟนแฟนแฟน Star Wars ในขณะที่ดู New Hope อยู่เนี่ย เรารู้ลึกๆอยู่แล้วครับว่าตัวละครที่เรารักทุกตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เค ทู เอส โอ เป็นจินเออร์โซ เป็นไอแคสเซียน เป็นชิรุตอิมเว เป็นนาเบส ทุกคนไม่มีทางรอดครับ มันเป็นพิมพ์เขียวของหนังของเรื่องทำนองนี้อยู่แล้วครับ Suicide Mission ก็คือ Suicide Mission ครับ ภารกิจฆ่าตัวตายก็คือภารกิจฆ่าตัวตาย ทุกคนไปแล้วพร้อมจะตาย ถึงรู้อย่างนั้นตอนที่เราสูญเสียทุกคนเราก็สะเทือนใจอยู่ดีครับ โอ้คุณจำตอนเราสูญเสีย เค ทู เอส โอ ไม่ได้เหรอ ที่มันทุบ จิน แคสเซียน get inside I hold the door แล้วมันก็ทุบโบงโบงโบงทุบแผงควบคุมนะครับ แล้วมันก็ถูกโจมตีอลันทูดิกมั้งตัวเนี่ย โอ้โห แซงพี่พี่พี่แซง ซี ทรี พี โอ ไปเลยอะ <laughs> ผมประทับใจมากนะฮะ ผมประทับใจฉากนี้มาก และที่ประทับใจหนักที่สุดก็คือสุดท้ายแล้ว The Battle of Scarif มันจบด้วยฉากที่นายพลน่ะคาลามารีไอพี่ปลาหมึกอ่ะ พี่น้าปลากระโฮอ่ะ ที่อยู่บนยานอวกาศข้างบนน่ะ แกดาวน์โหลดผัง Death Star เสร็จครับ แล้วแกก็โหลดใส่เหมือน thumb drive เล็กๆอ่ะ แล้วให้ทหารน่ะวิ่งเอาไปให้ Princess Leia แต่ระหว่างที่ทหารวิ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ส่งอีเมลกันไปนะครับ แต่ระหว่างที่ทหารวิ่งเอาไปให้ Princess Leia เนี่ย มันเกิดฉากในตำนานฉากนี้ขึ้นครับ ฉี่แทบราดนะครับอยู่ในโรง <laughs> เราไม่ได้เห็น Darth Vader มานานมากเลยนะครับ เราเห็น Darth Vader ครั้งสุดท้ายก็คือตอนสู้กับ Luke Skywalker ใน Return of the Jedi หลังจากนั้นเราได้ดูเรื่องราวของ Darth Vader ตอนเด็กตอนหนุ่ม แล้วก็ตอนกลายเป็น Darth Vader ในหนังตั้งแต่ Phantom Menace Attack of the Clone Revenge of the Sith สุดท้าย Anakin Skywalker กลายเป็น Darth Vader จริง แต่ก็ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรให้เราได้เห็นครับ คือมันมีแต่แกฟื้นขึ้นมาแล้ว No แค่นั้นแหละครับ มันไม่ได้สู้กับใคร มันจบตรงนั้นเลย แต่คราวนี้ดัตเวเดอร์ฉันจะไปเอาผัง Death Star คืนเอง แล้วมันก็บุกตามทหารที่เอาผัง Death Star ไปครับ ประทานโทษนะครับไอ้ที่ฉากนี้โคตรตื่นเต้นเลยครับ <laughs> คือเราเห็นดัตเวเดอร์ต่อสู้มาไม่ไม่เยอะไม่น้อยฮะ เราเห็นกระสู้กับเบนคโนบี้ เราเห็นกระสู้กับลูคสกายวอล์กเกอร์ แต่ยอมรับโดยดุษฎีครับว่าทั้งสองครั้งนั้นเป็นการต่อสู้ด้วยเทคโนโลยีในการถ่ายทำหนังยุคเก่า ซึ่งนะคนที่ใส่ชุดดัสเวเดอร์ต่อให้แกเก่งขนาดไหนแกก็ทำได้ประมาณนั้นครับ แต่ว่าโอ้โห อันใหม่ที่เขาดีไซน์มาโอ้ไม่ว่าจะเป็นการจับใช้ The Force บังคับเหวี่ยงสู้ เอาดาบแดงแทงทะลุฟัน โอ้โห เป็นการเติมเต็มให้ Battle of Scarif อยู่ในอันดับหนึ่งของเราได้อย่างเต็มภาคภูมิครับ และนี่คือ The Battle of Scarif Last Stand Battle อันดับหนึ่งจาก Rogue One A Star Wars Story ครับ <laughs> นี่แหละครับ ห้า อันดับทัพเล็กต้านทัพใหญ่ของผมจีน Viewfinder ย้ำว่าของผมคนเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นการประมวลจากความชอบของคนหลายๆคนเพื่อที่ได้ชาร์ตที่เป็นมาตรฐาน ไม่มีฮะ มันเป็นการจัดอันดับตามความรู้สึกในการชมภาพยนตร์ ฉะนั้นผมบอกของผมแล้ว คุณผู้ฟังเลยครับ มี ห้า อันดับ Last Stand ฉากแบบทัพเล็กต้านทัพใหญ่จากหนังเรื่องอะไรบ้าง บอกกันหน่อย ซ้ำได้ไม่เป็นไรครับ ลอกได้ไม่ว่ากัน หรือมีเรื่องอื่นเรื่องไหน แนะนำกันมา